ไทด์ เอกพันธ์เปิดใจครั้งแรกถึงกลุ่มเยาวชน อนาคตของประเทศชาติ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ ไทด์ เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์มาร่วมอัดรายการดังสุดจัดปนัดดา มีนางงามตัวแม่อย่างบุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี เป็นพิธีกร และจะพากันไปคุยชัดๆ ดราม่าร้อนแรงกับดารารุ่นใหญ่ ไทด์ เอกพันธ์ พิธีกรถามว่าวันนี้พี่บิณฑ์ไปทำงานที่ไหน น่าจะไปช่วยที่เคสไหน โดยไทด์ได้ตอบว่าไม่ทราบครับ พี่บิณฑ์จะนัดชุมนุมใหญ่แล้ว หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ เขาจะรวมตัวคนที่จงรักภักดีครับ โดยที่ไม่แบ่งฝ่ายใส่เสื้อเหลืองเสื้อสีชมพูไปแสดงพลัง ว่าคนไทยมีจุดยืนยังไง เราก็ไม่อยากจะคิดไปถึงอนาคตนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะไหน จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหน เรายอมรับได้ในสิ่งที่เขาทำ น่าจะเรียกร้องให้ออกมาแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ไม่ได้ไปโจมตีใครครับ ถามว่าพี่ไทด์จะไปร่วมงานนี้ด้วยหรือเปล่า โดยไทด์ตอบว่าไปครับ ไปเคียงบ่าเคียงไหล่อยู่แล้ว เมื่อถามว่าตอนนี้เพจของพี่บิณฑ์หลายคนแห่ unfollow unlike กันเยอะมาก เหลือแค่ แปด ล้าน หายเยอะมาก โดยไทด์ตอบว่าไม่มีครับ เหมือนเดิม เก้าล้านห้า เหมือนเดิมของแท้ไม่มีลด ไม่มีเพิ่มขึ้น อ๋อ มีแต่เพิ่มขึ้นครับ มีแต่คนติดตามมาขอบริจาค ตอนนี้ไม่รับบริจาคใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าไม่มีโครงการอะไร ถ้าเกิดมีโครงการอะไรขึ้นมา โอเค คุณจะมาบริจาคเรารับได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีโครงการอะไร รับช่วยเหลือใคร ถ้าเกิดอยากจะทำบุญ ไปทำเลยที่วัดหัวลำโพง กับมูลนิธิร่วมกตัญญู ไปได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถามว่าพี่บิณฑ์ลาออกแล้วจากมูลนิธิร่วมกตัญญูลาออกแล้วตั้งแต่วันไหน โดยไทด์ได้เผยว่าเมื่อวานพี่ไทด์ยังทำงานอยู่กับมูลนิธิร่วมกตัญญู พี่ยังอยู่ครับ ที่เขาออก เพราะหนึ่งเขาจะได้ไม่ต้องมีตำแหน่งอาสาสมัคร จะทำอะไรต่อไปนี้ ก็เป็นบุคคลธรรมดา ไม่ได้เป็นจิตอาสา ถามว่าหลังจากที่พี่บิณฑ์ก็ยังคงทำงานช่วยสังคมต่อไปใช่หรือเปล่าไทด์ตอบว่ายังทำอยู่ครับ แต่แค่ไม่ได้ใส่ชุดร่วมกตัญญูก็แค่นั้นเอง ทำอยู่ยังทำอยู่เหมือนเดิม อาจจะทำมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ถามว่าหลายคนก็ยังเป็นห่วง เอ๊ะ จะยังช่วยสังคมต่อไปหรือไม่ โดยไทด์ตอบว่ายังทำอยู่ครับ ยังไปช่วยเคสไปช่วยผู้ป่วยอยู่ตลอด เมื่อถามว่าที่ผ่านมาเดือนเดือนหนึ่งไปช่วยเหลือชาวบ้านไปทำกี่วันต่อเดือน โดยไทด์เผยว่าอันนี้ไม่แน่ไม่นอน บางเดือนอาจจะไม่ได้พักเลย ต้องออกทุกวัน อย่างช่วงโควิดใหม่ๆ ไม่ได้อยู่บ้านเลยตลอด สาม เดือนเต็มๆ อยู่กับชุมชน เก้าสิบ กว่าชุมชน คุณลองคิดดูสิ ชุมชนหนึ่งมีคนอยู่ สองถึงสาม พัน ต้องแจกให้ทั่วถึง พิธีกรถามว่าตอนที่พี่บิณฑ์ไลฟ์ร้องไห้ พี่ไทด์ได้อยู่ข้างๆกับพี่บิณฑ์ด้วยหรือไม่ ไทด์ตอบสั้นๆว่าไม่ได้อยู่ครับ และเมื่อถามต่ออีกว่าตกลงพี่บิณฑ์อยากจะตบเด็กในม็อบใช่หรือเปล่า ไทด์ได้บอกว่าไม่ใช่ครับ ไม่ได้จะไปตบเด็ก คนเอาไปบิดเบือนคำพูดของเขา เขาจะไปตบคนที่ชูนิ้วกลางที่ขบวนเสด็จมายกนิ้วกลางให้ ถ้าเขาเห็นเขาอยู่ด้วย เขาจะเดินไปตบเลย เขาบอกเลยว่ากับเด็กๆสนับสนุนเลย เขาบอกเลยว่าพวกเด็กๆคืออนาคตของประเทศชาติ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าประเทศต่างๆเจริญเติบโต วิวัฒนาการมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมาย ถ้าคนไทยเอาแต่ความคิดของคนรุ่นเก่าๆ ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนเด็กๆ และเยาวชนที่มาเรียกร้อง คนไทยเราจะไม่เจริญเติบโต เขาบอกว่าเด็กๆจะเรียกร้องประชาธิปไตย จะเรียกร้องให้นายกลาออก เขาสนับสนุนอยู่แล้ว หรือจะไปชูสามนิ้ว ไม่เคยว่าสนับสนุน แต่จะไปตบคนที่ชูนิ้วกลางให้กับขบวนเสด็จ มันไปบิดเบือนปั่นยุยง ให้พวกที่ไม่ชอบปั่นปั่น พวกที่ไปชูนิ้ว ทุกคนมีความคิดความอ่าน สามารถเสนอชี้แจงอะไรได้หมด แต่ว่าอยู่ในกรอบของกฎหมาย ภายใต้รัฐธรรมนูญ นี่คือความเป็นประชาธิปไตย ไม่กีดกันความคิดของคนอื่น ไม่ว่าจะทำอะไรเรารับฟัง นี่คือประชาธิปไตย แต่ขอให้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ไม่ใช่อธิปไตยอิทธิพล ใครไม่เห็นด้วย ใครเห็นต่าง คนนั้นคือศัตรูของเรา ทุกวันนี้บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้ ใครเห็นต่าง ใครไม่เห็นด้วย เป็นศัตรูของเราแล้ว พิธีกรถามว่าทางออกของประเทศไทยในตอนนี้เป็นยังไง โดยไทด์ได้เผยว่าทางออกทุกคนต้องรับฟังทุกอย่าง แล้วเอามาคุยกัน ปัญหาเกิดจากอะไร เขาต้องการอะไร หนึ่ง สอง สาม เราสามารถให้เขาได้ไหม ถ้าให้ได้ มันไม่กระทบกระเทือนต่อประเทศชาติ ไม่กระทบกระเทือนต่อสถาบันอะไรต่างๆ เราก็น่าจะมาคุยกันนะครับ อะไรที่ประชาชนเรียกร้องมากๆ ไม่ชอบมากๆ เราก็เอามาคุยกันสิ ถ้ามันแก้ได้ ก็ควรจะแก้เพื่อให้ประเทศไทยกลับมาเหมือนเดิม คุณอย่าไปอคติถือทิฐิอะไรต่างๆเลย ตอนนี้ประเทศชาติของเราต้องการความสุขให้กับประชาชน เพราะเรามีความทุกข์มาตั้งแต่โควิดแล้ว เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ ทุกอย่างมันแย่ไปหมด ยิ่งมาเรื่องการเมืองด้วย ทุกอย่างมันจะล่ม ตัวผมเองเรื่องการเมืองผมก็ใส่ใจสนใจนะ ทุกการเลือกตั้งไม่เคยขาด ผมถือว่าเป็นพลเมืองซึ่งรักประชาธิปไตย เสียงของผมก็มีความหมาย แล้วผมอยากจะฝากไปถึงสสทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ ขอให้สนใจเรื่องของชาวบ้าน ลงไปดูแลเขาบ้าง ให้เหมือนกับที่ทุกท่านไปให้ความหวัง ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ ก่อนที่คุณจะเป็นสสเนี่ย แค่นี้เองผมกับคุณบิณฑ์ไปช่วยชาวบ้าน มีแต่คนบ่นว่าไม่มีใครมาดูแล ไม่เคยมาเหลียวแล พอเลือกตั้งครั้งหนึ่ง เอาแล้วมาแล้ว เดินขบวนกันมา ผมไม่อยากจะเห็นภาพนั้นอีกแล้ว เลือกตั้งทีก็เดินขบวนกันมา ถือป้ายจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้ แม้กระทั่งเด็กยังยกมือไหว้ ผมไม่อยากจะเห็นภาพสสอย่างนั้นอีกแล้ว อยากให้มีการเปลี่ยนแปลง ให้มันพัฒนาขึ้น พอชาวบ้านตกทุกข์ได้ยาก คุณลงไปดูแลเลย เงินคุณตั้งเยอะแยะ พี่บิณฑ์เขาได้เงินมาจากการโฆษณา ยังเอาไปช่วยเกือบ ยี่สิบ ล้าน เงินส่วนตัวของเขาล้วนๆ เกือบ ยี่สิบ ล้าน เงินทั้ง ยี่สิบ ล้านหมดไปแล้ว หมดสิครับ โควิดจะไปเหลืออะไรครับ นี่ไม่ใช่เงินบริจาคเลยนะ เงินของเขาล้วนๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก สยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ